มารีวิวฟังก์ชันคัดพันธุ์ข้าวปลูกของเครื่องรุ่นนี้กันครับ เราสามารถนำข้าวเปลือกมาคัดทำความสะอาด แยกฟาง เฟือง ดอกหญ้า หิน น็อตตะปู ออกจากข้าวเปลือก เพื่อนำไปปลูกได้ครับ โดยข้าวเปลือกจะถูกคัดและทำความสะอาดด้วยตะแกรงด้านบน และไหลลงมาตามท่อสีดำ ลงมาคัดด้วยตะแกรงด้านหน้าอีกหนึ่งรอบ ทำให้ได้ข้าวเปลือกที่สะอาดมากยิ่งขึ้น เหมาะแก่การนำไปปลูกและขยายพันธุ์ต่อไปครับ มาดูระบบการสีข้าวกันครับ ข้าวเปลือกจะถูกคัดแยกสิ่งเจือปนก่อนจะลงห้องเครื่องสีข้าว ข้าวสารที่ถูกสีออกมาจะผ่านระบบลมดูดดอกหญ้าก่อน แล้วลงตะแกรงคัด 3 ชั้น เพื่อแยกข้าวออกเป็น 3 เกรด เครื่องนี้สีข้าวเพียงรอบเดียวครับ ได้ข้าวเปอร์เซ็นต์สูง สะอาด พร้อมหุง นี่เป็นข้าวที่ 1 สวยเต็มเมล็ดครับ ข้าวที่ 2 เป็นข้าวหักท่อน ส่วนช่องที่ 3 เป็นข้าวปลายครับ นี่เป็นสิ่งเจือปนที่ปนมากับข้าวเปลือกครับ